ไหนนะเอ็กซ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มองใครไม่เห็นเลย
วันนี้แสงจ้ามาก
อ๋อ
วันนี้รับบทที่นายแบบ
อ๋อสนุกสนุกสนุกครับแล้วเพราะว่าไม่เดินแบบนานมากแล้วก็เหมือน งานนี้ก็แบบ จัดเต็ม production ใหญ่มากแล้วก็มีแบบพี่ๆเพื่อนๆมาร่วมงานเยอะมากก็ดีใจที่ได้เป็น เอ่อมาร่วมงานนี้ครับผมแล้วก็ได้มาเดินแบบเดินแบบคู่กันครั้งแรกด้วยใช่
ใช่ใช่ อากิมมิกอยู่ตรงนี้ ไม่ก็จริงๆก็สนุกมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดินแบบบ่อยขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดี แล้วก็วันนี้แบบคอนเซ็ปต์เท่มากเพลงเท่มาก แล้วก็ production ต่างๆคือจัดเต็มมากๆ เราชอบ background ทุกอย่างที่แบบว่าเกี่ยวกับเอ่อคอนเซ็ปต์นี้ก็ชอบมากครับ
แต่แต่ inner เมื่อกี้เหมือนไม่บ่อยเลยนะเหมือนแบบเดินจนชินแล้วนะ
โอ้
โอ้ยพี่ก็พูดไป
พูดไป
เป็นไงบ้าง feel การเดินแบบด้วยกันครั้งแรก
เอาจริงๆคือไม่รู้ว่าแบบมองได้หรือมองกันไม่ได้เว้ยว่าแบบเอ้ยเราอยากหันไปมองแต่ว่าเอ้า
อ่า
อยู่ในโชว์ควรมองไม่มองอะไรอย่างงี้แต่เขาก็พี่เขาก็มีมาว่าแบบเออพี่ได้แบบ
อ่า
feel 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 feel
แล้วก็ได้หันไปมองกันไหม
เออผม
มาเจอกันพอดีไม่คือ
ใช่มันสวนกันสวนกัน
ใช่มันเป็น
แล้วเมื่อกี้ว่ามี moment ตบตา
อ่าก็มาเจอกันก็เลยมองเราเรารู้จักกันหรือเปล่าก็คือ
เออ ตามท้องเรื่อง
ใช่คือตอนแรกถ้าแบบถ้าเราเหมือนที่เคยเดินก็คือจะบอกว่าเราจะเขาจะค่อนข้าง strict นิดนึงว่าแบบว่าเราให้เราเดินแบบ go forward ตลอดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบอันนี้คือไม่ได้ strict มากคือแบบสามารถมองกันได้มองข้างๆได้มองยิ้มได้เลยครับใช่
เรากับรันเวย์นี่คือตอนนี้เริ่มแบบสนิทแล้ว
เรียกผมนี่เรียกว่ายังแล้วกันครับเพราะว่ายังรู้สึกว่ายังอยากจะเรียนเดินแบบเพิ่มด้วยเพราะรู้สึกว่าเรายังมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้แล้วก็เดินเดินได้เก่งมากกว่านี้อีกใช่ครับ
มีมีทางน้องพี่มีแบบแนะนำอะไรไหมคะ
ผมเหรอครับ
แนะนำเรื่องไหม
ผมน่าจะแนะนำไม่ได้เพราะผมก็ใหม่เหมือนกันใช่แล้วแบบเรียนรู้ไปพร้อมกันใช่
อ่าถามเลยเมื่อวานคาราโอเกะ
อ๋อคาราโอเกะไม่จริงๆเราคาราโอเกะเป็น
ต้องแก่ทำไมต้องแก่
เป็น add-on
add on เฉยๆใช่ไม่
เป็น add-on แต่ว่า main course คือโอมากาเสะ คือเราตั้งใจไปกิน
คือเราไม่ได้ plan ครับก็คือเรานัดกันว่า
ใช่
เราจะกินโอมากาเสะด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปกินปกติครับแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าอ่ะ เหมือนชีวิตมันเบื่อไปหน่อย
อืม
ชีวิตเบื่อหน่ายรู้สึกว่าอยากจะเติมเสียงเพลง
เออ
ก็จริงๆเขาก็เปิดเพลงแหละครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าด้วยความที่ผม กับพี่ต้าอู เป็นนักร้องด้วยกัน
ใช่เรานั่งกินกันจนดึกแล้วไงครับคือมันไม่ร้านไม่เหลือคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออก็เหมาะกับที่เราจะ
ก็เลยอ่ะ ใช่
เอาไมค์เปิดลำโพงเปิดเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ feel feel ใช่สนุกดี
เอ๊ะเป็นยังไงบ้างอ่ะกับความรู้สึกแบบคาราโอเกะที่มีแบบว่าโอ้โห vocal จ๋าๆอยู่
ก็ตามในใน X เลยครับ เขาบอกว่าเอ้ยร้านลองคาราโอเกะกันชิลชิล ชิลกี่โมง
ที่โม
ชิล
ชิลแล้วบอกด้วย
ชิลชิล
ใครที่โม
ชิลยัง
ชิลสุด พี่ต้าอูครับ
อืม ไปโทษพี่อู๋คุณด้วยค่ะ
ผมผมไม่คือ ไม่คือก็เรียกว่าเป็นเอ่อวันที่ผ่อนคลายวันหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเราก็เราก็ทำงานมาแล้วก็รู้สึกว่าเราก็มาเจอพี่ๆแล้วอ่าใช่
เออ ใช่ก็เออก็ตอนแรกผมมานัดเพื่อนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าน้องเลิกงานทันไหมพอเหมือนแบบเออเลิกทันก็แบบว่าโอเคไปไปกินกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
เขาเรียกว่านัดเพื่อนไปก็ต้องพาไปด้วย
เพราะว่า ใช่ก็แบบต่างคนต่างยุ่งก็ไม่ค่อยได้แบบใช้เวลานอกเหนือจากงาน
ใช่ก็เหมือนดินเนอร์ด้วยกันนั่นแหละครับใช่
เออ มันก็แบบ relax relax อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่าคาราโอเกะครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยเป็นไรหรืออะไรยังไงไหมอะของวิลเลียมอะ
ใช่
ของผมเหรอครับจริงๆก็เอ่อ หลายหลาย หลายหลายเขาเรียกอะไรปีละปีละไม่กี่รอบครับจริงๆเพราะว่าปกติเราก็ เราขึ้น stage แล้วเราไม่ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงที่เราอยากร้องอะไรเงี้ยแบบที่เราตอนจริงๆแบบว่าเช่นแบบเพลงแบบเพลงที่เพลงที่อื่นอะไรเงี้ยใช่ก็นานๆทีครับนานๆที
ยัง high note เหมือนเดิมไหม
เอ่อ
คาราโอเกะต้องมีไหมให้โน้ตไหม
เออ
คือมันคือมันก็ติดติดใจอะเนาะเราก็ชอบร้องเพลงอ่ะเราก็ถ่ายร้องสักหน่อย
เออ
แล้วเขาเขาเขาชอบฟังครับ
เขาเขาเขา request มา request มา
เขาจะเขาเขาเขาชอบ high note ด้วยเหรอ
ไม่เขาไม่เขาเขาเรียกว่าโดนยัดเยียดให้ฟังดีกว่า
อ่า
เป็นเพลงที่อยากฟังในคาราโอเกะไหม
ไม่นึกไม่ออกเลยเขา เพลงไหนก็เพราะ
ว้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าเราอะชอบฟังเขาร้อง high note
ก็เอาจริงๆปกติเวลาร้องมันก็ต้องมีท่อน bridge ท่อน high note อะไรปกติอะไรเงี้ยเอาจริงๆเขาก็ชอบร้องท่อน high note อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่มันมันสะใจดีมันสะใจดี
เออ ใช่
ไอ้โน้ตเขาเป็นยังไงบ้างมันสะใจยังไงสำหรับเรา
ก็ตอนแรกไปเปิดเพลงแบบชิลๆเพลงแบบว่าไม่ยากมากสักพักร้องไปร้องมาคุยกับพี่อู๋ว่าพี่อู๋อันนี้ไม่ถึงไม่สะใจเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างงี้
ให้มันรู้กันไป
ให้มันรู้ให้ไม่ให้ใครรู้ก็ไม่รู้ตรงนั้นมีอยู่กันแค่สามสี่คนให้
ใช่
หรือ
ใครรู้
หรือว่าเขาเขาพัดไฟใส่กันสองคนอีก
อืมเขาชอบร้องเพลงด้วยกันเขาชอบร้องเพลงด้วยกัน
ปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อย
ใช่ เออเมนนั่ง
เป็นนะเป็นเชียร์ เป็นเชียร์
เมนนั่งอยู่อย่างงี้
ว่าไม่ได้เขา ว่าไม่ได้แต่เขาก็ร้องเหมือนกัน
เพราะปกติเขาเขาไม่เคยยอมใครนะ
ใช่เขาเขาร้อง
ร้องแบบใด
เขาร้องตั้งช่วงตั้งช่วงปุ๋ยย่อหลายไงอ่า
จำนนจำนน
เราไปเต้นไปหรือเปล่าเต้นไปได้เปล่าโยกได้ไหมโยกได้ไหม
อะไร โยกโยกอยู่แล้วโยกอยู่แล้วผมผมเต้นอยู่ข้างหลังนะ นี่
คู่อื่นคู่อื่นเขามีไปเติมได้แดงกันแล้วคู่เรายังไงบ้าง
คู่ไหนเนาะ
คู่อื่นคือคู่ไหนนะ
อ๋อต้องเอ่ยต้องเอ่ยนะ ไปเติมมาแล้ว ต้องเอ่ยไหม
เอาจริงๆช่วงช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่คู่นี้นะครับจะไปเขาบอกว่าเฮ้ยวิลเลียมกับเอสไป
เออ
เชียงใหม่กันไหม
ใช่จริงๆจะ
เราไปด้วยกันไหม
จริงๆจะไปด้วยกันจริงๆจะไปด้วยกันแต่ว่าด้วยความแบบโอ้โหตารางแต่ละคนแล้วก็
ใช่ มันไม่ตรงกัน
ต่างคนต่างไปน่าจะ work work กว่า เพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้เกิดขึ้น
แสดงว่ามีแผน
จริงๆก็อยากไปก็อยากไป
ใช่มีอยากไปครับใช่ครับ
ใช่
มันเรียกว่าเรียกว่าเป็นไปเติมได้แดง
ใช่
ก็จริงๆเป็น feel แบบ เราชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยแล้วก็จริงๆเชียงใหม่ก็เป็นที่ที่แบบคาเฟ่คาเฟ่เยอะอาหารอร่อยแล้วก็วัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ถ้าไปก็มีโอกาสอยากก็แวะอยากแวะไปที่เดิมด้วยแล้วก็อยากากแบบไป เหมือนแบบทริปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราวางแผนไหมคะว่าทริปนี้จะทำอะไรบ้างทริปนี้อยากจะไปทำอะไรกัน
ให้มันมีวันก่อน
คือสมมติสมมติถ้าเราหาแก๊ปว่างได้จริงเราจะ plan ว่าแบบว่าจะจะไปนี่นะจะไปนี่นะซึ่งตอน
ใช่
ไม่ plan ก่อนเหรอไม่
นี้
plan ไว้ก่อน
เออมันกดจะแพ้วเออแววอะไรอะไร แววว้าวอะไรก็เรียกอะไรอ่ะ แฮวช่างมันเถอะครับ แฮว
แต่มาแน่ทริปนี้ถ้ามีเวลามาแน่
แฮว แฮว
แฮวแฮว
ไม่สมมติแบบถ้าผมแพ้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแฮวแววว้าวอะไรนะ
เอ็มรู้ใช่ไหมแห้วคืออะไรแห้ว
รู้รู้
แวว
แสดงว่าปกติเวลาที่เราไปทริปกันนี่คือไม่ plan เลยก็คือลุยเลย
ก็คงมีแบบวันละที่สองที่ที่อยากไปแบบอาวัดสองวัดหรือว่าคาเฟ่สักหนึ่งที่ไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบถามว่า
ใช่ ใช่
fix เรื่องแบบ schedule ขนาดนั้นไหมคงไม่ได้ fix ขนาดนั้นใช่
กลับมาที่ถ่ายรูปดีกว่าเวลาไปด้วยกันใครเป็นคนถ่าย
ผลัดกันถ่ายแต่ว่า
เออ พากันถ่าย
แต่ว่า
ผมผมถ่ายเยอะ
เออ
ใช่
คนอื่นได้ดูไหม
คนอื่นได้ดูไหม
คนอื่นได้ดูไหมก่อน
เป็น feel แบบ ลงลงย้อนหลังอ่ะคือเอาจริงตอนนี้เรามีรูปจะลงเยอะมากแต่เราไม่มีเวลาแบบ
อ่า เยอะ ไม่ไม่
อันนี้อันนี้คืออวดอวดอยู่ว่าถ่ายรูป
ไม่ได้อวด
เล่าให้ฟัง
หมายถึงว่าอาจจะบอกว่าบอกกล่าวว่าอาจจะไม่มีวันได้เห็น
อ่า ไม่คือคือบางทีอ่ะมันแบบเราก็ถ่ายรูปไว้ไอเนี่ยเซตเนี้ยไว้นานมากๆแล้วแต่แบบเฮ้ยยังไม่ลงเลยแต่ว่ามีเซตหนึ่งอยากลงมากกว่าอะไรเงี้ยมันจะสวนกัน
ใช่อย่างเซตล่าสุดของวิลเลียมที่ลงอ่ะที่จีนอ่ะ นานมาก
อันนั้นคือนานมากๆแบบ
แรนดอมลี่ทักมาว่าพี่อยากลงรูปแต่งให้หน่อยว่างไหม
เราไม่มีแบบว่าถ่ายรูปลงปั๊บเลยอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่สายนั้นเลยครับแบบ
ใช่ไม่ใช่สายนั้นเพราะว่าเวลาเราถ่ายทีนึงเราถ่ายร้อยกว่ารูปเราต้องมานั่งเลือกนั่งแต่ง
นั่งคัดคือ
นั่งจัด feed อีกว่ามันเข้ากับ feed ไหม
อ่าแล้วไอจี
น้อยกว่ารูปเก็บไว้ดูคนเดียวเลยเหรอ
ไม่คือคือเหมือนแบบเราชอบสมมติเราเรากด fav ไว้ว่าสักแบบสักแบบห้าสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าไอจีเราได้แค่ยี่สิบรูปอย่างเงี้ยเราก็ต้องคัดแบบใช้เวลาคัดนานอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
ว่าก่อนจะลงอ่ะต้องดูไหมว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะลงรูปนี้นะอะไรเงี้ย
ก็ก็จะส่งไปให้เขาแบบว่า บางทีก็ผมเลือกเลือกไม่ได้ก็พี่ช่วยเลือกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปัดความผิดชอบเหรอคะ
ปัดความรับผิดชอบค่ะอันนั้นอันนั้นคือคำที่ถูกต้อง อันนั้นคือคำที่ถูกต้อง ไม่เมื่อก่อนจะส่งมาแบบว่าสี่สิบรูป พี่เลือกเลยแต่งเลย เรียงเรียงมาให้ด้วย แต่เดี๋ยวหลังๆผมแบบว่า ลองเลือกมาดู ลองลองเลือกมาดู ชอบรูปไหนอะไรอย่างงี้
อ่าเรียกว่า develop แล้วกัน
ไปสัมภาษณ์ถามเรื่องเวสซี่
เวสลีย์ครับ
อ่าเป็นไงบ้างลูกไข่ต้มของเรา
โอ้ คือเวสลีย์เนี่ย คือ
ดีดมาก
ดีดมากคือล่าสุดไปออกงานกับพีเอสมาแล้วแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะออกงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่า
พรุ่งนี้คือเร็วๆนี้พรุ่งนี้
อ่าใช่ก็พูดไปเกริ่นๆไว้ก่อนว่าเร็วๆนี้ก็พรุ่งนี้แหละ
ใช่
ใช่ก็เจอน้องเวสลีย์ได้เลยเกือบแล้ว
ได้พ่อมาเต็มๆ
ใช่ครับ
สนมากเอเนจีเยอะมาก ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากรู้ว่าแบบความวุ่นวายมันจะสุดที่ตรงไหนก็มาเจอกันได้พรุ่งนี้ครับผม
ครับผม
ที่สยาม
เอางานเยอะๆดอกเรียนไหมดอกเรียนไหม
ตอบเรียนไหม
ดูเขาว่าเรียนไหม
ลูกเราเราเรียนไหม
ยังไม่ได้เข้าอนุบาลเลย
กำลังฝึกเดินอยู่
ฝึกเดินอยู่เดินเดินกิ้งไปกิ้งไปเดินไปกิ้งไป
ก็คือเรียนก่อนเลยยังไม่ต้องเข้า
ใช่
ใช้ใช้ลูกเรียกว่าไงคะ
อะไรนะครับ
ใช้ลูกเรียกว่ายังไง
ป๊าป๊า
จริงๆก็อย่าเรียกป๊าป๊าเรียกเรียกว่าเราเป็นป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยใช่ทั้งคู่เลย
ครับผมก็จริงๆตอนนี้มีเปิดเอ่อ pre-order นะครับผม photobook ของ WILLIAMEST อยู่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็มี fan con ด้วยจะเปิดขายบัตรวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับผมก็เดือนนี้แล้วก็ เอ่อเก้าสิงหา
ใช่ครับ
ฝากติดตามทุกคนด้วย
ฝากติดตามพวกเราด้วย
ไม่ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากฝากติดตามทุกคนคืออะไรวะเอาใหม่เอาใหม่เราพูดหน่อย
ครับก็ฝากติดตาม photobook ที่จะออกไปแล้วนะครับก็เอ่ออยากให้ซื้อจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบทุกๆรูปที่เราแบบออกมาเดิน
ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดเองแล้วก็แบบมาไปก็แบบบรรยากาศดีรูปสวยด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนมี
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็อยากให้ติดตามใช่ครับแล้วก็เออเรามี fan meet ที่โรมด้วยนะครับวันที่สองก็สามารถซื้อบัตรได้ทางไหนครับ
ทางไหนอ่ะ
ลองติดตามดูนะครับผมเผื่อจะรู้ผมยังไม่รู้
จริงๆใกล้โซเอาแล้วล่าสุดเหมือนบอกว่าเหลือแค่สิบสองใบเท่านั้นใช่ครับผมแต่ว่าติดตามมากกว่าเดิมเนี่ยคือ
ใช่ใช่
fan con ที่ไทย
ครับผมใช่
ยังไงสิ
แฟนคอนที่ไทยเนี่ยก็บอกเลยว่า เราเนี่ยคิดไว้แล้วว่าเราอยากจะโชว์อะไรเราเราเรามีอะไรแบบที่เราแบบว่าสองคนนึงอัดอั้นอยากจะโชว์ก็
อ่า
สามารถติดตามได้นะครับ
ครับผมขายบัตรวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ครับผมใช่
โชว์วันที่เก้าสิงหานะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนเลยนะคะ สามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามแบบนี้นะ
ที่บางมาไม่ได้เอามา